มีแถมมวย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Big Muscle Go Away ด้านหลังของพี่นี่คือเป็นจุดเขาเรียกอะไรนะ
หอนาฬิกา
อยากจะเป็น point center อย่างหนึ่งของท่าน้ำนนท์นะครับ ก็คือหอนาฬิกาด้านหลังเนี่ยครับ ก็ใครมาก็สามารถเช็คอินถ่ายรูปได้เนาะเดี๋ยวตามพี่ไปที่ร้านกาแฟกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวขอใส่แมสกันนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้เข้ามาสู่ร้านแล้ว เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่เจ้าของร้านกัน ซึ่งเมื่อก่อนนี้ผมเคยเล่นเวทกับพี่ครับ โอเคสวัสดีครับพี่ และนี่เลยครับก่อนที่จะเข้าคลิปชมคลิปกัน คือสปอนเซอร์ของพี่วิทย์นะครับ ก็คือนี่เลย irontec ที่สุดของความแข็งแกร่งสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ เพื่อนๆ พี่วิทย์ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์การกีฬาที่มีครบที่เดียวจบเลยครับ เพราะว่ามีทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ใน ครัวเรือนนะครับ ก็คือเป็น home use หรือว่าเป็นธุรกิจฟิตเนสก็ยังเป็นพวก commercial ก็มีจำหน่ายเหมือนกัน เพื่อนๆก็สามารถที่เข้าไปดู แล้วเข้าไปศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อได้นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องออกกำลังกายเนี่ยเราซื้อครั้งหนึ่งเราใช้ยาว 5 ปี 10 ปีเนาะก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพดีและแข็งแรงนะครับ ลองเข้าไปดูที่นี่เลยครับ irontec เลยโอเคครับ แล้วก็เข้าสู่คอนเทนต์กันเลยไป อันนี้ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆก็สำหรับร้านเนี่ยครับเดิมทีแล้วเนี่ย จริงๆผมเห็นมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยเนาะก็จะเป็นร้านนาฬิกาผมเองก็เคยเป็นลูกค้า
ใช่ ใช่
ของร้านที่เขาที่เนี่ย แล้วก็ พอมาตอนหลังๆ ไม่ทราบว่าเปิดร้านกาแฟได้เป็นระยะเวลานานหรือยังครับ
จริงๆเปิดมา10 ปีแล้วนะ
10 ปีแล้วนะ
เราขายอยู่ประมาณ10 ปีแล้วหลังจากนั้นเราก็มาปรับปรุงร้าน
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้ได้ขึ้นปีที่3
อ๋อ
ก็รวมๆแล้วก็13 ปี14 ปี
ก็เป็นการที่เรียกอะไรนะ
ราวๆนี้
ปรับตัวเข้ากับยุคกระแสเศรษฐกิจด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างนาฬิกาอย่างเดียวอาจจะลูกค้า
ใช่ ไม่ อาจจะไม่ได้รายได้ไม่พอเพียงและอีกอย่างก็คือมันเป็นการเสริมรายได้เรา
ใช่ครับ เออ อ่าฮะ ครับ
อย่างน้อยก็ โซฮุยอะไรพวกนี้มันยังชดเชยกันได้
แล้วไม่ทราบว่าที่ร้านนี่ใครเป็นคอกาแฟตัวยงครับถึงทำกับธุรกิจกาแฟ
จริงๆก็
เป็นตัวพี่เองหรือว่าตัวแฟนครับคุณ
ใช่ใช่ครับก็คือผมนี่แหละฮะแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะเริ่มจากบ้านไร่เนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ
ตอนนั้นบ้านไร่เราก็ยังไม่ไปชิมนะ
ครับ
ผมไปต่างจังหวัดผมก็ไปเห็นร้านที่ต่างจังหวัดเขาก็เปิดเป็นเหมือนกับกีออสนี่แหละ
อ่าฮะ
เฮ้ยกาแฟสดมันเป็นยังไง
ครับ
พอ แวะกินดูแล้วหน่อย ปรากฏว่าชิมแล้วเฮ้ยมันไม่เหมือนกับที่เรากินเพราะว่าสมัยก่อนเรากินนี่คือ
อ่าฮะ
กาแฟโบราณ
ครับ
กาแฟที่ชงแบบเป็นผงได้ทั่วๆไป
ใช่ คล้ายๆเขาเรียกอะไรนะไอ้เขาเรียกอะไรก็
เม็ดมะขามผสมอะไรกับอะไรไม่รู้มาคั่วแล้วเราก็เป็นโอเลี้ยงแล้วก็ใส่นมก็เป็นกาแฟใช่ไหม
เออนั่นแหละ ใช่ ครับ
พอเราไปได้กินงั้นปั๊บเฮ้ยมันหอมอ่ะ แล้วมันอร่อย
อ่าฮะ
หลังๆมาพอไปเที่ยวปั๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่า บ้านไร่มาอันดับหนึ่ง
อ่าฮะ
เพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครเลย
ครับ
เราก็พยายามหาปั๊มที่มันมีบ้านไร่
อ่าฮะ
เราก็ไปกินตั้งแต่
ลองชิม
มัน ลองชิมจากเจ้านั้นปั๊บพอมาเจอบ้านไร่มันหอมเพราะว่ามันคั่วคือเขาคั่วเข้ม
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มันดึงความหอมของกาแฟขึ้นมา
อ่าฮะ
ตอนนั้นถือว่าแพงนะ70 บาทเนี่ยเริ่มต้น
โอ้สมัยนั้นถือว่า
ใช่ 70 บาทนี่ถือว่าแพงมาก
ใช่ครับ
พอ70 บาทปั๊บเรากิน อันน่ะอร่อย กินสักแก้วสองแก้วว่าโอเคละขับรถมันก็กระชุ่มกระชวยนะ
ครับ
ที่เราศึกษาแล้วเราได้ไปอบรม
ครับ
การคั่วไหม้การคั่วเข้มเนี่ยมันไม่ใช่ผลดีนะฮะมันเป็นผลร้ายต่อสุขภาพนะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
การก็เหมือนกับเรากินหมูปิ้ง
ที่ไหม้ที่ติดไหม้
หรือ ที่ติดไหม้
ครับ
มันจะเปลี่ยนจากสุกเนี่ยกลายเป็น toxic ก็คือเป็นสารพิษละ
อ๋อ
ถูกไหมฮะเนื้อมันก็จะแปลงสภาพละ
อ่าฮะ ครับ
เหมือนกันไอ้ที่เม็ดไอ้ fruit เนี่ยไอ้ fruit ไอ้กาแฟเนี่ยเม็ดกาแฟเนี่ยมันก็เป็นผลไม้
ครับ อ่าฮะ
พอเราตากจนกระทั่งมันเป็นเมล็ดที่เราไปคั่วแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้ายิ่งไปคั่วไหม้ มันยิ่งหอม
อ่าฮะ
แต่อย่าลืมว่าความไหม้ของมันเนี่ยมันคือสารพิษ
ก่อเกิดสารพิษ
ถูกไหมฮะเราก็คิดว่ากาแฟดีคือกาแฟที่จะต้องไหม้
อ๋อเข้าใจ
เพราะนั้นเราถึงได้ติดแบบทำไม บางคนเนี่ยนะเข้ามากินกาแฟผมบอกเลยนะกาแฟผมเนี่ย ไม่คั่วเข้มนะ
อ๋อ
ไม่คั่วไหม้ ถ้ากินแบรนด์อื่นแล้วเอ๊ะทำไมมาบอกผมว่าทำไมกาแฟ
แล้วมันจะเข้มข้นนะครับพี่สำหรับคนที่ชอบเข้มข้นอย่างเงี้ยมันจะ
อ่ะนั่นคือความรสนิยมของแต่ละคน
อ่าฮะเออผมอยากจะเอ้ยเมนูที่พี่แบบขายดีเป็น
อ่า
signature เนี่ยผมอยากจะขอพี่สักมาลองสักแก้วหนึ่ง
อ่า ได้ได้ได้ครับ
เอออยากให้พี่แนะนำ
คือชอบขึ้นอยู่ลูกค้าละชอบแบบไหนชอบแบบผสมนมไหม
เออ
ถ้าผสมนมผมก็จะมีเป็นลักษณะ เป็นมัทฉะเอสเปรสโซ่อันดูนี้เนี่ยมันจะเป็นมัทฉะ
อ๋อ
คือชาญี่ปุ่น
ครับ
นำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะของแท้
อ่าฮะ
ของเขาเลยมันจะหอม
ครับ
เข้มข้นนะฮะแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเอสเปรสโซ่
อ่าฮะ อ๋อ
อันนี้จะมีนมเพราะว่ามันจะผสมอยู่ในชา
อ่าฮะ
กับ กาแฟส้มกาแฟส้มนี่จะไม่มี pure จะไม่มีนมเลย
สำหรับคนชอบเป็นกาแฟดำ
คนที่ไม่ชอบชอบกาแฟดำแล้วมันจะมีความซ่า ความเปรี้ยว
อ่าฮะ
ของส้มน้ำส้ม สองอย่างเลยไหม
ได้ครับจัดมา เพื่อนๆตอนนี้ทางร้านของพี่เขาก็ได้จัดมา2เมนูนี้2แก้วครับมันแตกต่างกันยังไงพี่แล้วก็เอ๊ะคิดยังไงว่าควรจะ present ให้ผม
ครับก็สองแก้วสองแบบเนี่ยมันเป็นลักษณะคือ
ครับผม
เน้นทางด้านกาแฟ
อ่าฮะ
นะครับโดยที่มีส่วนประกอบ ของแบบอื่นเอามา mix and match กันนะครับโดยเฉพาะตัวนี้เขาเรียกว่ามัทฉะ
ครับ แก้วแรก
เอสเปรสโซ่ลักษณะก็คือเป็น
ครับผม
ชามัทฉะจากญี่ปุ่นนะครับ
อ่าฮะ
ของแท้นะฮะของเขาเองเลยซึ่งมันจะหอม นะฮะแล้วก็มาผสมกับนมสด
อ๋อ
นะครับโดยการท็อปปิ้งด้วยเอสเปรสโซ่
กาแฟก็อยู่ด้านบนด้านล่างนี่คือเป็นพวกชาเขียวชานม
ของกาแฟของเราใช่ ถูกต้องใช่ครับใช่ครับซึ่งการดื่มเนี่ยสามารถดื่มได้โดยลักษณะแบ่งเป็นสองส่วน
เป็น2 layer ครับผม
คือจะทานจาก ชาเขียวก่อนนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมามันจะซึมลงไปเป็นความขมของเอสเปรสโซ่นะฮะหรือจะคลุกเคล้ากันก็ได้รสชาติมันก็อีกแบบหนึ่งอันนี้จะเหมาะสำหรับเมนูคนที่ชอบ
แล้วก็ ผมขอลองได้ไหม
ความขมความหวานความหอมทั้งกาแฟทั้งชา
ครับ
นะครับส่วนแก้วนี้จะเป็นลักษณะผสม
อ่าฮะ
mix and match ระหว่าง น้ำส้ม นะฮะแล้วก็โซดา
อ่าฮะ
นะครับซึ่งจะมีความซ่าความหวานความเปรี้ยวของน้ำส้ม บวกกับเอสเปรสโซ่ ของกาแฟซึ่งมันมีความขม อันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ถูกกับนมสดเลย
ครับ
ไม่ชอบนะฮะแล้วก็ความหวานสามารถควบคุมได้
อ่าฮะเพราะว่าด้านบนนี่คือเข้ากับกาแฟดำเลยนะ
นะ ใช่ครับจะดับกระหายสำหรับคนที่
อ่าฮะ
ไม่ต้องการความเลี่ยน
อ๋อ
นะความสดชื่นมา
อ่าฮะ
อันนี้ตรงนี้เลย
อ่าฮะ
นะครับก็เหมือนกันฮะการดื่มก็จะดูดจากด้านล่างขึ้นมาข้างบน
ครับ
จาก ความหวานความซ่านะครับไล่มาเป็นความขมของชีวิต
อ๋อ
หรือว่าจะ mix and match กันก็ได้
ได้เดี๋ยวงั้นผมขออนุญาตลองชิมอันนี้นะครับพี่
เชิญครับเชิญครับ
ลองชิม ชาเขียวติด กลิ่นหอมเยอะอยู่นะครับ อืม
กาแฟเนี่ยที่เราใส่ท็อปปิ้งเนี่ยจะแค่1ช็อต
อือฮึ
นะครับ1ช็อตเนี่ยก็จะเหมือนกับ เอสเปรสโซ่ร้อนนะฮะ
ครับ
1ช็อต คือถ้าคนต้องการที่ความเข้มมากเนี่ย
เพิ่ม
สามารถเพิ่มช็อตได้ double shot ได้ใช่ครับความเข้มมันก็จะ
เพิ่มช็อตได้สั่งเพิ่มได้
เข้มเยอะ
แต่สำหรับแก้วนี้นะครับเอสเปรสโซ่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่ชอบเข้มเนี่ยเข้มเลยอัน
อันนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี้คือผมรู้สึกว่าติดขมขมหอมละ
อืม
อันนี้คือเข้มแบบ คือผมว่านมน้อยเลยเนี่ยคือเข้มกาแฟเข้มดีเหมาะสำหรับคนที่ชอบเข้มนะ
อ่าอ่า อืม
แล้วก็ไอตัวเนี้ยไม่หวานมากแล้วก็กลิ่นมัทฉะแรงดีก็เป็นอีกตัวนี้สำหรับคนชอบหวานปานกลางนะครับไม่ได้หวานจี๊ดขึ้น
อืม ครับ อ่าใช่
โอเคมาแก้วที่สองอันนี้พี่บอกว่าข้างล่างมันจะเป็นในเรื่องของความซาบซ่า
ใช่เพราะว่าเราผสมกับโซดาด้วย
เดี๋ยวผมขอลอง อืม อร่อยแฮะสดชื่นครับ
คืออันนี้ใช่นี่สดชื่นเลยไม่มีความเลี่ยนเลยฮะ
คล้ายๆที่ผมทราบเนี่ยร้านพี่เนี่ยคือเป็นธุรกิจกาแฟมาข้างหลัง
ใช่ครับ
คือทำนาฬิกามาก่อน
เริ่มต้นเลยจากคุณพ่อใช่
ผมอยากรู้ว่านาฬิกาของพี่เนี่ยพี่ทำของแบรนด์อะไรบ้างครับ
โดยทั่วไปก็จะเป็นแบรนด์ตลาดนะฮะเหมือนกับ รถโตโยต้า
อ่าฮะ
ที่เป็นแบรนด์ที่อันดับหนึ่ง
ครับ
นะของผมก็เหมือนกันก็จะเป็นพวกไซโก้
อ่าฮะ
นะฮะไซโก้ซีเซน
ครับ
ถ้าเป็นแบรนด์ของ สวิสก็จะมีของพวกมิโดลาโด
อ่าฮะ
นะครับ
เป็นผู้ใหญ่หน่อย
ใช่ครับโดยพื้นๆเลยนะฮะพวกซีโตนี่พวก
ครับ
ทิโซอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่าฮะ ก็สุดท้ายผมอยากจะให้พี่เนี่ยฝากฝังแล้วสำหรับ FC ครับใครอยากต้องการที่จะเข้ามาดูนาฬิกาหรือเข้ามาชิมกาแฟก็สามารถเข้าได้เชิญได้ครับ
ครับ ครับก็ร้านผมเปิดมานี่ผมเป็นรุ่นที่2แล้วนะครับก็ เปิดจำหน่ายแล้วก็ซ่อมมาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อนะครับประมาณก็60ปีแล้วนะครับก็เป็นร้านที่เก่าแก่ในท่าน้ำนนท์เนี่ยนะฮะใครๆถ้าอยู่แถวๆนี้ก็ น่าจะรู้จักนะครับชื่อร้านแสงทองนะฮะ
สามารถมาเยี่ยมชมได้คือเป็นร้านใหญ่ร้านเดียวในจังหวัดนนท์ครับในบริเวณท่าน้ำนนท์เนี่ยครับ
ใช่ครับ ครับก็ถ้า มีปัญหานะครับซ่อมที่อื่นแล้วรู้สึกมันไม่ถูกใจหรือว่า มันแก้ปัญหาไม่ตกก็ลองมาให้ พิจารณาได้นะฮะมาเช็คอะไรได้ มีครับมีเพจของที่ร้านนะครับชื่อร้านแสงทองนะฮะ แสงทองนาฬิกานะครับ
เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับ ก็สามารถเข้าไปคลิกดูที่ Facebook นะครับ ร้านแสงทองนาฬิกาหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์นะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่พี่มาเป็นแขกรับเชิญในช่องในช่วงของตลอดกินตลอดเที่ยวครับก็เดี๋ยวผมจะ มีหลายๆอย่างที่อาจจะมาแนะนำในจังหวัดนนท์อีกของเด็ดของดีมีอีกเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างไรฝากติดตามนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับผมที่มาเป็นแขกรับเชิญแล้วก็ได้
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ชงกาแฟอร่อยๆมาให้ผมได้ลองรีวิวให้เพื่อนๆ FC ทุกคนได้รับชมกันครับวันนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ